สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงตำนานของผาแดงนางไอ่ซึ่งตำนานนี้จะสังเกตเห็นว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ผู้จะทำพยายามที่จะนำเรื่องราวบางส่วนที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดมาออกอากาศในวันนี้ เรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วติดตามรับชมและรับฟังให้จบในคลิปนี้ก่อน แสดงความคิดเห็นในคลิปนะคะท่านผู้ฟังคะนานมาแล้วพญาขอมผู้ครองเมืองเอกชาติตาหรือเมืองสุวรรณโคมมีธิดานางหนึ่งชื่อว่านางไอซึ่งจัดเป็นหญิงที่มีรูปร่างงดงามในวัยแตกเนื้อสาวจะหาสาวงามนางใดในสามไตรภพมาเทียบเท่าไม่ได้ความงดงามของเธอนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแดนไกลจนรวมทั้งท้าวผาแดงเจ้าเมืองผาโพงทราบเรื่องราวข่าวลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอแล้วก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอย่างมากจึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรีโดยการส่งแก้วแหวนเงินทองและผ้าแพรวพันเนื้อดีไปฝากนางไอทุกครั้งเมื่อมหาดเล็กได้นำสิ่งของไปมอบให้แถมยังได้บอกนางไอว่าถึงความรูปหล่อองอาจผึ่งผายของท้าวผาแดงให้ฟังดังนั้นแล้วนางไอจึงเกิดความสนใจฝากเครื่องบรรณาการไปให้กับท้าวผาแดงเป็นการตอบแทนด้วยทุกครั้ง ย้อนกล่าวไปถึงท้าวพังคีลูกชายพญาศรีสุโธนคราชผู้ครองเมืองบาดาลก็เป็นอีกตนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากยนสิริโฉมของนางไอทั้งนี้เพราะเป็นเวรกรรมในอดีตชาติได้บันดาลให้เป็นไปโดยเรื่องมีอยู่ว่าท้าวพังคีเมื่อชาติก่อนนั้นเป็นชายหนุ่มที่ยากจนและเป็นคนใบ้เดินทางเที่ยวขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆจนกระทั่งมาถึงหน้าบ้านของเศรษฐีคนหนึ่งและได้เข้าไปอาศัยช่วยทำงานในบ้านของเศรษฐีคนนั้นโดยที่ไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยทำให้เศรษฐีคนนั้นมีความรักใคร่เอ็นดูอย่างมากถึงกับยอมยกลูกสาวแสนสวยนางหนึ่งให้เป็นภรรยาลูกสาวของเศรษฐีนางนี้ก็คือนางไอในชาติปางก่อนนั้นท้าวพังคีในชาตินั้นเป็นคนไม่เอาไหนเลยแทนที่จะรักภรรยาลูกเศรษฐีกลับไม่สนใจใยดีไม่ยอมหลับนอนด้วยกันในชั้นของสามีภรรยาแม้แต่สักครั้งเดียวภรรยาก็ไม่ยอมปริปากบอกใครทราบปรนนิบัติสามีเยี่ยงภรรยาที่ดีเสมอมา อยู่มาวันหนึ่งท้าวพังคีก็คิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิดของตนจึงได้พาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้านเศรษฐีผู้เป็นบิดาได้จัดแจงให้ลูกสาวหาบเสบียงอาหารตามผัวไปด้วยท้าวพังคีหนุ่มใบ้ก็ไม่เคยช่วยเหลือนางด้วยการหาบแทนเลยนางทนลำบากหาบของหนักข้ามห้วยหนองและป่าเขาจนกระทั่งเสบียงอาหารหมดลงกลางทาง ท้าวพังคีเห็นมะเดื่อที่สุกเต็มต้นแล้วจึงขึ้นไปเก็บกินแทนข้าวฝ่ายนางไอชะเง้อคอแหงนหน้าขึ้นมองท้าวพังคีผัวรักให้โยนลูกมะเดื่อลงไปให้กินบ้างแต่ท้าวพังคีกลับไม่สนใจเนื่องจากว่าเป็นคนใจแคบกินอิ่มคนเดียวแล้วก็ลงจากต้นมะเดื่อเดินหนีไปนางจึงขึ้นไปเก็บกินเองเมื่อนางกินอิ่มแล้วก็ลงมาแต่ไม่พบท้าวพังคีจึงออกเดินตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบนางมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งพอเดินทางมาถึงต้นไทรริมแม่น้ำนางจึงลงอาบน้ำและดื่มกินพอสดชื่นแล้ว นางไอจึงตัดสินใจอธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้สามีตายบนกิ่งไม้และอย่าได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลยด้วยแรงอธิษฐานของนางชาติต่อมาเจ้าใบ้สามีจึงเกิดมาเป็นท้าวพังคีส่วนนางนั้นเกิดมาเป็นนางไอกล่าวถึงฝ่ายพญาขอมเห็นว่านางไอธิดาสาวผู้มีเรือนร่างและใบหน้าอันสิริโฉมงดงามนั้นหายิ่งใดในล่าเปรียบเทียบไม่ได้ปัจจุบันนางก็โตเต็มตัวแล้วจึงมีใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ทั้งหลายให้ทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกันที่เมืองเอกชะทีตาเพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้าบันดาลให้เกิดฝนตกต้องตามฤดูกาลประการหนึ่งส่วนอีกประการหนึ่งหากบั้งไฟของผู้ใดสูงกว่าคนอื่นก็จะได้นางไอสาวผู้เลอโฉมไปเป็นคู่ครอง พระยาขอมได้กำหนดวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันงานทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนเมื่อจุดแข่งขันกันอย่างมากมายบุญบั้งไฟครั้งนั้นนับเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มโหฬารยิ่งนักพอถึงวันงานผู้คนก็หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศทั้งยังมีการแข่งขันตีกลองซึ่งคนอีสานเรียกว่าเสียงกลองกันอย่างครึกครื้นหนุ่มสาวต่างใจพญาเกี้ยวพาราศีกันอย่างสนุกสนานงานในครั้งนี้ท้าวผาแดงไม่ได้รับฎีกาบอกบุญเชิญให้นำเอาบั้งไฟไปร่วมแข่งขันด้วยแต่ภรรยาของว่าที่พ่อตาก็ให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดีฝ่ายท้าวพังคีเจ้าชายเมืองบาดาลก็อยากมาร่วมงานกับมนุษย์เพราะว่าต้องการยนโฉมนางไอเป็นกำลังจึงคิดวางแผนในใจว่าบุญบั้งไฟครั้งนี้ข้าต้องไปให้ได้แม้ว่าพ่อข้าจะทัดทานอย่างไรก็ตามจากนั้นจึงได้พาไพร่พลส่วนหนึ่งออกเดินทางขึ้นมายังเมืองมนุษย์ก่อนโผล่ขึ้นเมืองเอกชาติตาของพระยาขอมผู้เป็นใหญ่ท้าวพังคีก็พาบริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้างสัตว์บ้าง ฝ่ายท้าวพังคีได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือกซึ่งชาวอีสานเรียกว่ากระหอกดนได้ออกติดตามรอบชมโฉมนางไอ่ในขบวนแห่ของภรรยาขอมเจ้าเมืองอย่างหลงไหลในความงามของนางการจุดบั้งไฟแข่งขันกันเป็นไปอย่างสนุกสนานทุกคนใจจดใจจ่ออยากจะรู้ว่าบั้งไฟเจ้าชายเมืองไหนจะชนะและได้นางไอ่ไปครองซึ่งการจุดบั้งไฟครั้งนั้นท้าวผาแดงและภรรยาขอมมีเดิมพันกันว่า ถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟพระยาขอมแล้วก็จะต้องยกนางไอ่ธิดาสาวให้เป็นคู่ครอง ผลปรากฏว่าบั้งไฟของพระยาขอมไม่ขึ้นจากห้างซึ่งคนอีสานเรียกว่าสุส่วนของท้าวผาแดงแตกระเบิดคาห้างก็มีแต่บั้งไฟของพระยาฟ้าแดดเมืองฟ้าแดดสูงอย่างและของพระยาเชียงเหียนแห่งเมืองเชียงเหียนแห่งนั้นขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืนจึงตกลงมาแต่พระยาทั้งสองนั้นเป็นอาของนางไอ่เธอจึงไม่ได้ตกเป็นคู่ครองของใคร เมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลงท้าวผาแดงและท้าวพังคีต่างฝ่ายต่างกลับเมืองของตนแต่ในที่สุดท้าวพังคีก็ทนอยู่บ้านเมืองของตนไม่ไหวเพราะหลงไหลในสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่จึงรอบขึ้นมายังเมืองมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ท้าวพังคีและบริวารย้อนขึ้นมายังเมืองเอกชาติตาซึ่งได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้นนางไอ่ได้ยินก็เกิดความสงสัยเปิดหน้าต่างออกไปดูเห็นกระรอกเผือกวิ่งและเต้นไปมาบนกิ่งไม้กิ่งนู้นกิ่งนี้ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดูนักนางเกิดความพอใจอยากได้ขึ้นมาจึงสั่งให้นายพรานที่มีฝีมือดีออกติดตามจับกระรอกเผือกให้ได้แต่จนแล้วจนรอดนายพรานก็จับไม่ได้เพราะความว่องไวของกระรอกเผือกตนนั้น เมื่อจับกระรอกน้อยตัวนั้นไม่ได้นางจึงเกิดความไม่พอใจจึงสั่งให้นายพรานจับให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการจับเป็นหรือว่าการจับตายในที่สุดผลกรรมแห่งชาติปางก่อนได้ตามมาทันเมื่อกระรอกเผือกตัวน้อยนั้นหนีนายพรานมาจนถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้นเจ้ากระรอกน้อยก็ก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหยแต่ว่านายพรานได้ไล่ตามมาทันทีเกิดความโมโหที่จับมันไม่ได้จึงตัดสินใจจับตายโดยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษยิงถูกร่างเจ้ากระรอกเผือกตัวนั้นเต็มรักกระรอกเผือกหรือท้าวพังคีรู้ตัวดีว่าจะต้องตายแน่ๆจึงสั่งให้บริวารกลับเมืองบาดาลเพื่อนำเอาความนั้นไปเล่าให้บิดาทราบและก่อนจะสิ้นใจท้าวพังคีได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยร่ายมนต์คาถาว่าด้วยขอให้เนื้อของตนนั้นมีมากมาย 8,000 เล่มเกวียนมากพอที่จะเลี้ยงคนได้ทั่วทั้งเมือง ฝ่ายบริวารท้าวพังคีเมื่อกลับถึงเมืองบาดาลก็เล่าเหตุการณ์ท้าวพังคีลูกชายถูกนายพรานฆ่าตายให้พญานาคราชผู้เป็นบิดาได้ฟังบิดาท้าวพังคีเกิดความกริ้วโกรธโกรธาสั่งจัดบริวารริ้วขบวนกำลังยกพลโยธาทัพขึ้นไปอาละวาดเมืองพญาขอมถล่มทลายให้หายแค้นพร้อมประกาศก้องว่าใครที่กินเนื้อลูกพังคีของข้าพวกมึงอย่าได้ไว้ชีวิต พญานาคราชได้พาบริวารออกอาละวาดไปทั่วแดนเมืองเอกชาติตา เสียงดังคลื่นคลื่นฆ่าผู้คนตายไปอย่างมากมายสุดคณานับ แผ่นดินเมืองพญาขอมก็ล่มทลายลงเป็นหนองหานต้นน้ำลำปาว ส่วนบ้านดอนแก้วหรือดอนแม่ไม้แห่งเดียวที่มีผู้คนไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคีจึงไม่ได้ล่มทลายดังที่เห็นในปัจจุบัน ขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลายเพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของพญานาคศรีสุโธอยู่นั้นท้าวผาแดงก็ขี่ม้าบากสามเหยาะย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ่ท้าวผาแดงเห็นนาคราชเต็มไปหมดและได้เล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางฟังนางกลับไม่สนใจและได้ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมหวนเป็นพิเศษมาให้ท้าวผาแดงรับประทานท้าวผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไรจึงหอมนักจึงได้รับคำตอบจากนางว่าเนื้อกระรอกถูกนายพรานยิงตายนำให้เท่านั้นเองท้าวผาแดงก็ทราบในทันทีว่าเป็นเนื้อของท้าวพังคีลูกชายเจ้าพ่อศรีสุโธเจ้าเมืองแห่งบาดาลจึงไม่ยอมกินอาหารต้องห้ามที่นางยกมาให้เพราะตกกลางคืนผู้คนกำลังหลับสนิทเหตุการณ์ร้ายได้เกิดขึ้นเสียงคลืนครืนแผ่นดินถล่มทลายดังมาแต่ไกลท้าวผาแดงก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นการกระทำของพญานาคจึงคว้าร่างนางไอขึ้นหลังม้าบักสามควบหนีออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้า เพื่อให้พ้นภัยในครั้งนั้น แต่ทว่านางไอได้กินเนื้อกระรอกกับชาวเมืองไปด้วยแม้ว่าท้าวผาแดงจะควบม้าคู่ชีพไปทางไหนนาคก็ดำดินติดตามแผ่นดินถล่มทลายไปด้วยท้าวผาแดงควบม้ามุ่งไปภูพานน้อยต้นลำห้วยสามพาดเพื่อหนีไปยังเมืองผาพงพญานาคก็ติดตามไปอย่างไม่ลดละและแปลงร่างเป็นขอนไม้ยางขนาดยักษ์ขวางเส้นทางไว้ม้าบักสามก็กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์สองข้างหน้านั้นข้ามขอนไม้ไปได้แต่สองขาข้างหลังคู่นั้นไม่ข้ามจึงทำให้ม้าเสียหลักล้มลงพาบลงอวัยวะเพศของม้าไปกระแทกกับภูพานน้อยเป็นร่องลึกลงไปและกลายเป็นต้นน้ำลำห้วยสามพาดมาตั้งแต่บัดนั้นในที่สุดนางไอก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกลงจากหลังม้าและจมลงในน้ำตายไปต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดงด้วยเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยนางไอไว้ได้เมื่อท้าวผาแดงกลับมาถึงเมืองผาพงก็คิดถึงนางไอเมียรักเข้าป่าไม่ยอมกินร่างกายผายผอมเกิดล้มป่วยลงและตรอมใจตายเมื่อท้าวผาแดงตายไปเป็นผีก็ยังมีความอาฆาตเคียดแค้นพญานาคอยู่ไม่ไหวพอได้โอกาสเหมาะก็ผีผาแดงเตรียมไพร่พลเดินทัพเดินไปรบกับพญานาคให้หายแค้นบริวารผีท้าวผาแดงก็เป็นแสนแสนเดินเท้าเสียงดังอึกทึกคึกโครมปานแผ่นดินจะถล่มเข้าล้อมรอบเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้านต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์รบกันนานถึง7 วัน 7 คืนก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะใคร ฝ่ายเจ้าพ่อศรีสุทโธเจ้าเมืองบาดาลซึ่งแก่ชราภาพมากแล้วก็ไม่อยากก่อเวรก่อกรรมอีก เพราะต้องการไปเกิดในแผ่นดินพระศรีอริยเมตไตรอีกจึงไปหาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินความในครั้งนั้น ท้าวเวสสุวรรณจึงเรียกทั้งสองฝ่ายมาโดยให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบ ท้าวเวสสุวรรณจึงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลของบุพกรรมหรือกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนที่ตามมาในชาตินี้และทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลก้ำกึ่งกันจึงให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเลิกลาไม่ต้องมาเข่นฆ่ากันอีกขอให้มีเมตตาต่อกันขอให้ทั้งสองฝ่ายรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมและให้มีขันติธรรมต่อไปท้าวผาแดงและพญานาคได้ฟังคำสั่งสอนของท้าวเวสสุวรรณก็กลับมีสติเข้าใจในเหตุและผลต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุการเหตุการณ์ร้ายจึงลดติยง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเปล่งอุทานคาถาไว้ว่าบุคคลใดไม่มีความโกรธภายในจิตใจและก้าวล่วงภพน้อยใหญ่มีประการเป็นอันมากเสียได้เทวดาทั้งหลายไม่อาจเล็งเห็นวาระจิตของบุคคลนั้นผู้ปลอดภัยมีสุขไม่มีโศกความโกรธย่อมมีในบุคคลที่มักโกรธเมื่อบุคคลใดถูกความโกรธเข้าครอบงำแล้วย่อมไม่รับรู้เหตุผลใดๆทั้งสิ้นหากปล่อยให้ความโกรธครอบงำความมืดบอดก็ย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นยิ่งหากความโกรธนั้นครอบงำบ่อยๆเข้าจิตใจก็ยิ่งขุ่นมัวไม่สามารถรู้ขจัดโทสะให้ออกไปได้ชีวิตย่อมมีแต่ความรุ่มร้อนมืดมนในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ตลอดกาลไม่มีความสุขกายสุขใจเมื่อเราโกรธผู้อื่นผู้ที่ร้อนใจคนแรกก็คือตัวเราเพราะว่าเราทุกข์ทั้งกายและใจไม่มีความสุขสบายเลยเมื่อโกรธจนเป็นนิสัยแล้วเป็นอาจินกรรมแม้ก่อนจะละโลกก็ยังมีความโกรธฝังแน่นอยู่ในจิตใจเช่นนั้นย่อมมีทุกขติภูมิเป็นที่ไปแน่นอนผู้มีปัญญาผู้รู้เหตุผลทั้งหลายก็ดีแล้วจึงละความโกรธเสียสละมนะความถือตัวอันเป็นเหตุทำให้เกิดความโกรธทิ้งไปเพราะเห็นโทษแล้วว่าความโกรธนั้นก่อให้เกิดความเสื่อมเสียทำจิตให้กำเริบเป็นภัยอันใหญ่หลวงบัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่มีความโกรธแม้ใครๆจะมีความโกรธแต่ท่านก็ไม่โกรธตอบบุคคลใดมีความโกรธความอาฆาตพยาบาทต่อกันนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะทำให้เกิดความแตกแยกอันเกิดจากความแตกต่างของจิตใจที่ไม่เสมอกันเมื่อโกรธแล้วก็จะมีความผูกเวรต่อกันไม่สิ้นไม่สุดเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนไม่ให้จองเวรต่อกัน อันที่จริงก็ไม่รู้ว่าจะต้องโกรธกันทำไมเมื่อเกิดมาร่วมทุกข์ร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายกันทั้งนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้กับแอดมินด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระในครั้งต่อไปขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอนะคะสวัสดีค่ะ